สวัสดีครับชาวพาทุกท่านกลับมาเจอกันนะครับกับการรีวิวกันพาสำหรับคลิปนี้นะครับตามปกคลิปเลย เรายังอยู่กับ สเกล 1:144 อยู่นะครับก็คือเป็นงาน Entry Grade นะครับBuild Strike Exceed Galaxy นะครับ ตัวนี้นะครับจำได้ว่าตอนที่ออกมานี่คือ ไม่แน่ใจว่าเป็นกระแสหรืออะไรยังไงนะคือหาซื้อยากมากนะครับ หมดไวเหลือเกิน แล้วก็ได้มาดองตัวหนึ่งนะครับก็เลยเดี๋ยววันนี้จะเอามา ประกอบให้ดูกันนะครับมาดูข้างในกันเลยครับ แผงมันก็ เหมือน high grade เลยนะ แผงสีขาวก็ มีอยู่2แผงแบบนี้นะครับ แล้วก็ part อารมณ์คล้ายๆมีโครงในนะ สีม่วง สวยเลย นี่แล้วก็มี สีเหมือนสะท้อนแสงแบบนี้ part อะไรวะ เดาว่าน่าจะเป็นตานะเนี่ย นี่สีเขียวสะท้อนแสงนะครับแล้วก็เป็น part เขาแบบนี้ multicolor นะ แล้วก็มี part ใสมาให้เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ มี part ใสมาให้ก็มีอยู่2ห่อนะในกล่อง มีอยู่ประมาณ5แผงนะครับสำหรับ entry grade กล่องนี้ ใบต่อนะครับก็สไตล์ high grade เนาะ เป็นแผ่นเดียวแบบนี้ ฝั่งนึงก็เป็นสีฝั่งนึงก็เป็นขาวดำเนาะ วิธีการต่อมี1 2 3 4 4หน้าไม่เยอะนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเป็นพวก option อะไรต่างๆประมาณนี้ โอเค ไปประกอบดูกันเลย ด้วยความที่อันนี้มันเป็น entry grade นะเราสามารถใช้มือบิด part ออกจากแผงได้เลยเช่น แบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นผมว่าถ้าเป็น part ใหญ่ๆมันสามารถบิดออกได้เลยนะเพราะว่าตัวเกจตัวอะไรเงี้ยมันก็ อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เห็นเยอะแค่ อารมณ์แบบคล้ายๆใช้คีมตัดเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาเป็นชิ้นส่วนเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมารวมให้มันเป็นหุ่นกัน เริ่มจากด้านล่าง ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า ไม่มีอะไรยากเลย แล้วก็ ใช้เวลาต่อไม่นาน อาจจะใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ การเอา part ออกจากไอแผง runner เนี่ย ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลย ตัวนี้คือผมไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลยนะ บิดออกอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีบางจุดที่มัน มีรอยเกรดรอยอะไรที่หนาๆบ้าง ผมก็อาจจะใช้ ครีมตัดครีมแต่งเอานะครับ แต่เวลาออกจากแผงเนี่ยไม่ได้ใช้ครีมไม่ได้ใช้อะไรเลย ไม่ได้ใช้เครื่องมือเลย นะครับ เป็นกันพาที่สามารถเอาไปต่อที่ไหนก็ได้นะผมว่าคือสติกเกอร์ก็ไม่มีไม่ต้องใช้อะไรเลยคือแต่จะให้สวยก็ เขาเรียกอะไร ลงหยอด panel line หน่อยนะครับ มันจะได้ดูมีมิติมากขึ้น แต่หลักๆแล้วคือไม่ได้ทำอะไร เลย ไม่ได้ใช้เครื่องมือเลย ชิ้นส่วนก็ไม่เยอะ แต่ว่าสีสันสวยนะ ไหล่ก็คือเกาะไหล่ก็คือเสียบลงไปตรงแบบนี้ มันจะมีเป็นบ่าอยู่นะครับ เป็นร่องอยู่พูดผิดนี่เป็นร่อง ผมอาจจะยังเสียบเข้าไป ไม่แน่นนะ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย สวยอยู่นะ ตัวตรงเขานี้คือผมเหลาออกให้มันแหลมนะ มันปกติมันจะเป็นติ่งๆ หา รูปให้ดูเผื่อนึกไม่ออก เฮ้ยมันจะเป็นติ่งๆแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย เห็นนะตรงหลังตรงเขาเนี่ยมันจะเป็น วิ่งมาก็เป็นติ่งครับ พวก high grade พวกงาน1:144 high grade อันที่เกรดอะไรเงี้ย จะเป็นติ่งนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นกฎหมายของ ทางญี่ปุ่นนะครับว่า มันเป็นของเล่นแล้วกันของเล่นที่ อายุไม่เกินเท่านี้เท่านี้ต้องเป็นติ่งห้ามแหลมคมนะครับ ก็ผมก็เหลาออกตามระเบียบนะครับ ประมาณนี้ สวยนะสีสวยเลยผมว่า สัดส่วนอะไรก็โอเคก็มันก็คือสไตล์กันดั้มนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไปอยู่ในภาคบิวนะครับโอเคประมาณนี้อาวุธที่เขาให้มานะก็จะมี beam แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโล่แล้วก็เป็นยาน Galaxy Fighter มั้งชื่อมัน ประมาณนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตัวนี้มาให้เอฟเฟกต์ตัวนี้สามารถเล่นกับ beam แบบนี้ได้ ใส่เข้าไป แบบนี้ หรือไม่ก็เอาไปติดกับโล่ก็ได้ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันโอเคครับจุดขยับนะเริ่มจากหัวก็เลย หมุนได้ ประมาณนี้ก็ติดแล้วเดี๋ยวกันยกปึ๊บ ยึบยึบยึบ360องศานะครับแล้วก็เงยได้ประมาณนี้ มองเห็นไหม ไหล่มันบัง เงยได้ประมาณนี้ ก้มได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น ball joint สอง step มี ball joint ตรงข้างล่างกับตรงหัวเนาะ เนี่ย แวบแวบ แวบ นี่ตรงนี้ ใต้หัวเป็น ball joint แล้วก็ตรงคอนี้ก็เป็นตรงลำตัวก็เป็น ball joint เสียบเข้าไปแบบนี้ very good ส่วนไหล่นะครับอ้าวแขนร่วงไปแล้ว ส่วนไหล่นะครับ เกาะไหล่เนี่ยมันจะติดมันจะเป็นเหมือน ร่องตัว C นะครับติดกับตัวแกนไหล่กับ ติดกับเดือยตรง ต้นแขนนะครับทำให้มันสนิทนะมันไม่ได้แค่เสียบลงไปเฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะยกออกมา เนี่ยมันจะมีร่องตรงนี้ กับร่องตรงนี้ตัว C เนี่ยก็คือร่องตรงนี้กับร่องตรงนี้มันจะเสียบอยู่กันอย่างนี้ทำให้เกาะไหล่จะไม่สามารถขยับได้โดยอิสระนะครับมันก็จะไปตามแขนนี่แหละ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับไหล่นะแขนนะครับแขนท่อนบน สามารถหมุนได้360องศานะครับแบบนี้ เดี๋ยวผม ยังไม่ใส่เกาะไหล่ให้ดูนะจะได้เห็นว่ามันหมุนได้แบบนี้โอเคนะครับแล้วก็ กางออกมาได้แบบนี้ นะครับ สุดแล้วเนี่ยเพราะมันติดเกาะไหล่ถ้าจะให้ขึ้นอีกก็ต้องหมุนก็เอาเกาะไหล่ลงมาข้างล่างแล้วก็ ยกขึ้นมาแบบนี้ แต่ก็ระวังเข่าด้วยนะ ระวังเข่าระวังเราอะไรครับเนี่ย ประมาณนี้ปึ๊บข้อศอกนะครับ พับมาได้สุดเลย แบบนี้จะเรียกว่าสุดไหมก็เกือบสุดแล้วกัน มันจะมีจุดหมุนแค่ตรงนี้จุดเดียวนะ มันก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับส่วนมือก็เป็นบอจอยปกติ ตกกะปิปกติอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแบบที่ เขาเรียกอะไรนะ ตัวมือ กับหลังมือแยกกันนะครับ ก็ ผมแนะนำให้กาวไว้เลยนะครับเวลา เสียบอาวุธ พวกนี้ มันไม่ต้องถอด อ้อลืมบอกไปอันนี้คือเขาให้ปืนของสไตร์มาด้วยสไตร์ภาคสไตร์ภาคซี เฉยๆนะน่าจะเป็นแผงที่ย้อมมาแหละก็คือเอามาสามารถเอาประกอบมันเป็นปืนได้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่แบบนี้ นะครับ แล้วตัวนี้ถ้ามาดูคิดดูดีแล้วมันไม่มี beam saber ให้วะ อาจจะต้องไปซื้อแบบพวก option part แขนก็ประมาณนี้นะ ส่วน body นะครับ โยกได้ซ้ายขวา กระดกหน้ากระดกหลังได้แบบนี้ นี่ เอี้ยวเอวได้แต่เอี้ยวมากๆก็ผมว่า มีสิทธิ์หลวมนะ โอเค skirt หน้านะครับกระดกได้แบบนี้สุดเลย skirt ข้างนะครับกระดกได้นิดหน่อยแบบนี้ มันเป็น ball joint ข้างในอ่ะก็หมุนหลบแขนหลบต้นขาแบบนี้ได้ อ้าวหลุดแล้ว นี่หมุนหลบต้นขาแบบนี้ได้ skirt หลัง fix ติดตายทำอะไรไม่ได้นะครับ มาดูที่ขากัน ตรงเนี้ยผมแนะนำนะ ระวังนิดนึงเวลาตอนยัดเนี่ยเพราะว่าผมเคยทำถ้าจำไม่ผิดทำตรงนี้หักแต่ว่ามัน เป็นตัว I78 นะครับผมเคยทำตรงนี้หักไปแล้วเพราะว่ายัดแรงไปหน่อยคือไม่แน่ใจว่าตอนยัดแบบคือไม่แน่ใจว่ามันเข้าไปหรือยังคือมันเหมือนจะแน่นแต่มันก็ยังไม่แน่น อะไรเงี้ยแต่มันก็อยู่ ก็เลย บอกไว้ก่อนนะครับ คือมันเนี่ยมันน่าจะแน่นแล้วแหละแต่ว่าพอเราไปขยับมันจะมาดูเหมือนหลวมๆนิดนึงนะครับก็พอดันเราไปใช้แรงเพิ่มขึ้นอีกเงี้ยมันก็จะหักนะครับมันก็อยู่แล้วประมาณนี้โอเค ขานะครับต้นขาขยับได้แบบนี้ แล้วก็ ถอยออกมาได้แค่นี้เพราะติด skirt หลังแล้ว แล้วก็หมุนได้นะครับจริงๆมันหมุนได้360องศาแหละ แต่ว่าหมุนไปตรงเนี้ยเกาะไอแผง ตรงนี้ด้านหน้ามันจะไปงัดกับ ไอตัวเกาะ skirt หลังแบบเนี้ย พอเข้าออกก็เริ่มเสียวเนี่ยแล้วไอ้ตัว ball joint เนี่ยผมว่านานๆไปมันอาจจะหลวมนะ แนะนำว่าซื้อมาเล่นได้นะครับแต่ต้องทำใจด้วย หัวเข่านะครับขยับได้ประมาณนี้ มันเป็น2 step นะตรงนี้กับตรงนี้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าต้นขามันยกขึ้นมาได้แค่ประมาณนี้มันก็เลยงอได้แค่นี้ นะครับ ได้กว่านี้ไหมไม่ได้ละประมาณนี้ แล้วก็ปลายเท้านะครับ นี่ งอได้แบบนี้ มาได้แบบนี้นะครับปลายเท้าเป็น2 step นะ ตรงเป็นข้อเท้าตรงนี้อย่างนึงแล้วก็ตรงฝ่าเท้าเนี่ยมันก็ได้อีก step หนึ่งเป็น ball joint เล็กๆงอได้แบบนี้ ก็เหมือนสไตล์ entry grade แหละผมเคยรีวิวไปหรือยังวะ ไม่แน่ใจ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับจุดขยับโอเคส่วนกิมมิกนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้มันสามารถติดกับ โล่ได้แบบนี้ แล้วก็เอา F หรือเอาเอฟเฟกต์นี้ไปติดกับปืนก็ได้ แบบนี้ แล้วก็ไอตัวยาน Galaxy Fighter เนี่ยเขาสามารถ เป็น backpack ได้นะครับก็คือแบบนี้ใช่ไหม เรางอตัวนี้ ไอตัว thruster ด้านหลังงอลงมาปุ๊บ มันจะมีเดือยตัวนี้โผล่มาแล้วก็ฝานี้จะเปิดแล้วก็ปิดกลับเข้าไปปึ้งแบบนี้แล้วก็เอาเดือยเนี่ยไปทิ่ม กับด้านหลังของตัว mobile suit แงบเข้าไป เรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อย Galaxy อะไรนะ Fighter Docking Docking กับ Mobile Suit เรียบร้อยก็ออกจะได้มาประมาณนี้ส่วนโล่นะครับก็มันจะมี part ที่ เป็นของเหมือน ผมไม่รู้ว่า high grade เป็นอย่างนี้ป่ะแต่ entry grade จะมีประมาณอย่างเงี้ย ก็เอามาติดกับตัวเดือยตรงข้างหลังข้อศอกตรงนี้มันมีสองฝั่งนะ ก็เลือกเอาแล้วกัน เนี่ยคือตัวกันพาจะไม่ได้ถือ โล่โดยตรงนะครับมันจะโดนยึดไว้แบบนี้นี่ แบบนี้ส่วนปืนก็เสียบเข้าไปที่มือได้เลย นี่แบบนี้ เรียบร้อยครบองค์ประชุม ส่วนอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับหรือจะใช้ก็ได้นะมาถืออีกมือนึงก็ได้ ประมาณนี้แล้วก็ไอตัวGalaxy Fighter เนี่ยเขาสามารถใช้มาเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัว thruster เหรอ เคยดูไป Pacific Rim กันไหมที่มันจะมีตอนหนึ่ง ที่มันหุ่นยิปซีแดงเจอร์เปิดข้อศอกแล้วก็เหมือนมีไอพ่นเพื่อให้แบบหมัดมันต่อยแรงขึ้นอ่ะอันนี้ก็คล้ายๆกัน คอนเซ็ปต์ก็คล้ายกัน เอา thruster ของยานนี่ครับ ตรงข้างล่างยานมันจะมีเดือย มันสามารถดึงออกมาได้นะมันซ่อนอยู่แบบนี้ดึงออกมาปุ๊บแล้วเอามาใส่กับ แขนแบบนี้ อ่ะ มันก็จะกลายเป็น หมัดที่ใช้ไอพ่นใช้แรงขับจรวดเนี่ย ปล่อยหมัดออกไปนะครับหมัดมันก็จะแรงขึ้น นึกภาพออกไหมประมาณนี้นี่สามารถติดกับแขนได้แบบนี้ จริงๆไอเดือยเนี้ยมันติดได้แทบทุกตัวนะแทบทั้งตัวนะเพราะว่ามันจะมีรูพวกเนี้ยอยู่ทั้งตัวเลยเนี่ยคุณเอามาติดตรงไหล่ก็ได้ แบบนี้ ติดตรงนี้ก็ได้ปลายเกาะไหล่เนี่ยเฮ้ยติดเป็นโล่ก็เฟี้ยวอยู่นะ โอ้ เหมือนแขนฝั่งนี้มันหลวมๆแล้ว อันนี้ ติดตรง ข้างขาก็ได้ แบบนี้ คือติดได้หมดเลยมันมีรูพวกเนี้ย เต็มตัวหมดเลย ติดตรงนี้ก็ได้ ก็แปลกๆดีแทนที่จะเป็นแบ็คแพ็คนะนี่ติดแบบนี้ก็ได้ ว่ะ ก็คล้ายๆ 30 mm อ่ะนะ ที่มันจะมีรูพวกนี้เอาไว้ติดพวกตัว option โอเคนะครับก็ สรุปโดยรวมประมาณนี้ตัว Entry Grade Galaxy Build Strike Galaxy Exceed Galaxy โอ้ชื่อยาวเหลือเกิน ผมว่าเป็นกันพาที่ ซื้อมาเล่นได้นะ รายละเอียดดีผมว่าสวยอ่ะเนี่ยพวกสีพวกเนี้ยถ้าเอา ไฟมาส่องไฟUV ไฟอะไรมาส่องผมว่าน่าจะสวยเนี่ยคล้ายๆกับ ไอไซโคเฟมของ ยูนิคอร์น แล้วก็พวกไอตัว narrative อ่ะ สวยดี สีก็สวยนะครับ ลายพวกลายตามตัวก็มีพอประมาณให้เราได้ตัดเส้นเนาะให้มันมี มิติ สัดส่วนก็ดีชิ้นส่วนไม่มากนะครับเสียอย่างเดียวคือความรู้สึกผมนะส่วนตัวคือหาซื้อยากผมไม่แน่ใจว่ามันรีมาน้อยหรือแบบ มันคนมันชอบหรืออะไรเงี้ย หรือราคามันถูก อะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ถูกนะผมว่าตัวนี้ประมาณ300ปลายๆถึง400ก็พอๆกับ high grade เลยนะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่มันเป็น entry grade อะ ก็เลยรู้สึกว่าราคาก็กลางๆนะมันไม่ได้ถือว่าถูกก็โอเคนะตัวนี้ก็ ถ้าชอบสไตล์หรือเคยดูภาคนี้อะไอภาคที่มันเป็นฉลองอะไรกี่ปีไม่รู้ของบิวอะ ทำมาผมว่าโอเคเลยตัวนี้ซื้อได้นะครับถ้าเจอแล้วก็ อยากจะต่อ entry grade หรือชอบตัวนี้อยู่แล้วซื้อได้เลยนะครับ ดีตอนนี้มันโอเคนะแข็งแรงไม่มีอะไรหลุดร่วงแต่นานๆไปผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่า entry grade ที่มีอยู่ 2-3 ตัวก็เอามาจับท่าบ่อยๆมันก็เริ่มหลวมแล้วนะครับยังไงก็ระวังตรงนี้ด้วย ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับนั่นแหละ Entry Grade Build Strike Exceed Galaxy โคตรยาวเลยว่ะโอเคขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ